รถที่ใช้ในปัจจุบันก็จะเป็น All New Aerox 155cc ซึ่งก็ถือว่าถูกใจครับ ทั้งในการขับขี่ไม่ว่าจะทางใกล้หรือทางไกล แต่ทีเนี้ยผมอยากจะเพิ่มความแรงให้กับตัวรถ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่อยากให้ยุ่งกับเครื่องยนต์มากเท่าไหร่ โดยงบประมาณที่มีอยู่ในใจก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 แต่ขอให้สุดในคลาสเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมการนะครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็น LINE MAN Rider ของ LINE MAN อยู่ครับ เป็นไรเดอร์มาได้ประมาณ 3 ปีแล้วครับ ซึ่งรถที่ใช้ในปัจจุบันก็จะเป็น All New Aerox 155cc ครับ ตัวรถของผมจะเป็นสีเงินนะครับ ตัว ABS ใช้งานมาก็ถือว่าถูกใจครับ ทั้งในการขับขี่ไม่ว่าจะทางใกล้หรือทางไกล ความคล่องตัวในการคุมรถ รวมถึงความเร็วเมื่อเร่งรีบ สามารถช่วยให้ผมประหยัดเวลาได้ขึ้นเยอะเลยครับ แต่ทีเนี้ยผมอยากเพิ่มความแรงให้กับตัวรถ แต่ในส่วนตัวผมยังไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์มากนักสักเท่าไหร่ โดยงบประมาณที่มีอยู่ในใจ และอยู่ในกระเป๋าก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 แต่ขอให้สุดในคลาสเลยนะครับ
เอาละครับ หลังจากเราได้รับโจทย์จากคุณการนะครับ LINE MAN Rider กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ PPracingshop ครับ และในครั้งนี้เรามาพบกับช่างปอเลยครับ ช่างปอสวัสดีครับผม
ครับผมครับพี่
ครับ ช่างปอครับ เราอยากจะ modify รถ All New Yamaha Aerox 155 คันนี้ในงบที่ไม่แพงและสามารถใช้งานได้จริงเนี่ย
ครับ
ใน step เนี้ยมันควรจะมีอะไรยังไงบ้างครับผม
ข้าง open ครับ
ครับ
ข้าง open ก็จะเป็นเกี่ยวชุดข้าง
ครับ
ไม่ยุ่งกับระบบเครื่องยนต์
ครับ
ภายในนะครับทำชุดข้างก็จะมีชาม
ครับ
เฟืองท้าย
ครับ
ชุดคาร์ด ลิ้นเร่งแล้วก็ท่อกรองอากาศ
ครับ
แล้วก็กรองอากาศไม่เกินหมื่น
ไม่เกินหมื่น
ไม่เกินหมื่นใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับว่าในงบเพียงแค่ 10,000 บาทนั้นมีอะไรบ้างไปชมกันครับครับในชุดนี้ก็จะเป็นเซตที่ช่างปอเองจะเอามาให้พวกเราได้ลองกันนะครับมีอะไรบ้างครับขอดูอีกทีครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นชามเม็ดนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นชามเม็ดนะครับอันนี้จะเป็นชุดเฟืองท้ายของ Aerox
ครับ
ครับผม
ชุดเฟืองท้ายนี่กี่ฟันครับ
14 ฟันครับเพิ่มตัวเดียวของ standard จะเป็น
เพิ่มมาฟัน
13 40 อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
14 40 ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็จะมีอะไรอีกครับ
อันนี้เป็นชุดคาร์ดคาร์บอนนะครับแล้วก็กระโหลกคาร์ดกัดลายนะครับ
กัดลายด้วยนะครับ
แต่จะกัดลายบางนะครับตอนนี้จะไม่กัดลายเยอะ
ก็ ไม่ได้ลงลึกนะครับก็คือกัด
ไม่ลึกครับถ้าลึกมันจะสั่นท้ายจะไม่เดิน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เท่าที่ผมจับ
ก็เหมือนท้ายมันหยาบครับใช่ใช่ท้ายมันหยาบ
ดู ก็จะมีแบบผิวๆแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะเป็นลิ้นเร่งครับลิ้นเร่งอันนี้เป็นลิ้นเดิมล้วงนะครับ
อันนี้นะครับ ล้วงเท่าไหร่ครับจากเดิม
จากเดิม27อันนี้ก็จะรวมเป็น31มิลครับผม31มิล
ครับ นะครับ
ใช่ครับ
แล้วถัดมาก็จะเป็น
เป็นท่อกรองอากาศครับผม
นี่นะครับ
ครับท่อกรองอากาศเลด
เลด
ใช่ครับผม
ของเดิมมันจะเล็กกว่า
เป็น เล็กกว่าครับเล็กกว่า
ครับ
เล็กกว่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีวิธีการใส่หรือจะต้องสับเปลี่ยนอะไรยังไงไปดูกันเลยครับ
ได้ ครับผม
ชิ้นไหนที่เราต้องเปลี่ยนก่อนครับ
เออ เฟืองท้ายก่อนเลยครับ
เฟืองท้ายก่อนนะครับ
ใช่ว่ารื้อเยอะพอสมควร
เพราะว่าเฟืองท้ายมันอยู่ชิ้นในสุด
ใช่ครับ
ฉะนั้นเวลารื้อ
แล้วต้อง อัดเข้าอัดออกด้วย
ครับ หลุดออกมาแล้วครับเฟืองท้าย
ประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นของใหม่นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นของเดิมนะครับ standard เลย
standard standard ก็จะเป็น13ฟัน
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ จะทำอะไรต่อครับช่างปอครับ
เป็นผ้าคาร์ดครับผม
ผ้าคลัตช์นะครับ
ใช่ครับผม
มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับช่างปอครับ
ผ้าคาร์ดครับผม
นี่นะครับ
เต็มกว่าครับ
ตั้งแต่ความหนา
ใช่ครับผม
ความกว้างนะครับดูหน้าสัมผัสของเดิมอ่ะ
ใช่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 
ไอเรื่องสัมผัสของตัวผ้าคลัตช์เนี่ยถ้าเต็มกว่ามันจะได้อย่างเปรียบยังไงได้บ้างครับช่างปอครับ
เกาะได้ดีกว่าครับ
เกาะได้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่เกาะได้ดีกว่า
ถือว่าใช้เวลาไม่นานครับในส่วนประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวลิ้นนะครับตัวเฟืองท้ายนะครับตัวชาม ตัว เม็ดแล้วก็ตัวกรองท่อกรอง ครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกล่อง Datatec ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่ช่วยอธิบายนิดนึงครับพี่
ครับผม อันนี้เป็นกล่อง Datatec เวอร์ชันปัจจุบันนะครับเวอร์ชันปัจจุบัน
ครับ
อันนี้เป็นกล่องที่มีสายไฟ
ครับ
นะครับ แล้วก็เราได้พัฒนาเป็นกล่องตัวใหม่ คือกล่องตัวนี้นะครับ
เป็นตัวนี้แล้ว
ใช่ครับ กล่องตัวนี้จะไม่มีสายไฟแล้ว
โหพี่สายไฟมันสั้นมากเลยนะมีอยู่แค่นี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็สามารถเสียบแทนกล่องเดิมได้เลย
ครับ
แล้วก็มีแอปพลิเคชันในมือถือสามารถจูนเองผ่านโทรศัพท์
ครับพี่
ได้เลย
ผมสามารถจูนเองได้เลย
ได้ครับได้ครับ มาทำการติดตั้งพร้อมกับแผ่นกรอง Datatec Carado ด้วย
โอ้มีแผ่นกรองด้วยนะครับเอาละครับมาเดี๋ยวไปดูกันพี่ครับ
นะครับ ใช่ครับ ได้ครับ
หลังจากที่ให้ช่างทำการ modify step ไล่ข้าง Open ไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่อง พลังความแรงเพิ่มขึ้นต่างจากเดิมโดยชัดเจน ไม่ว่าจะต้นกลางปลายไหลดี ส่งของได้ไวยิ่งขึ้นมากๆ ส่วนการใช้ในชีวิตประจำวันตอบโจทย์ได้ดีจริงๆ ด้วยงบประมาณที่ผมตั้งไว้ ส่วนตัวแล้วผมถูกใจมากเลยครับ
แรงถูกใจครับใช้งานตอบโจทย์ต้องขอบคุณร้านช่างปอมอปทุมนะครับจากร้าน PPracingshop ครับพี่ตีอ้วนจูนเนอร์ครับและกล่องไฟพร้อมกล่องซิ่งนะครับสินค้าจากคนไทยนะครับแบรนด์ Datatec ด้วยนะครับที่จัดสเต็ปการ modify แบบนี้มาให้นะครับแบ่งปันเพื่อนๆให้รับทราบกันนะครับ ส่วนในคลิปหน้าผมจะไปบุกรังเซียนจะพาเพื่อนๆไปชมการ modify รถอะไรจะใช่ All New Yamaha Aerox 155 อีกหรือเปล่านั้นแล้วจะเป็นการ modify ในรูปแบบไหนฝากติดตามทั้งในเพจเซียนมอเตอร์ไซค์และทาง YouTube ของเซียนมอเตอร์ไซค์ Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย